ก็บอกให้มาเล่น ไอ้ฝั่งนี้มีคนนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไม่มานะพรุ่งนี้ไม่มานะต้องมาวันนี้ก่อน ต้องเป็นสัญญาก่อนต้องเป็นสัญญาก่อน สัญญาต้องเป็นสัญญาอยากว่า ไม่บุญไรเหรอวะ
ไม่พี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไม่เอาวันนี้ก่อนเหงา
บอกพรุ่งนี้ตอนเย็น
ก็ผิดก็ผิด ก็นะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่พี่เอาคุณเอ้ย งั้นได้ยัง
ได้แล้วครับ
เอาวะ มันไปไหนวะคนไปไหนหมดนะ มันฟาร์มเอ๊ะ ผมไม่เห็นคนนะ
เพิ่งมาแหละดีแล้วผมกระสุน คนคนคน
เอ้า โอเคโอเคจาน
แป๊บนึงใครบินมาเมื่อกี้อะตรงเนี้ย
เออ
โอ้ยรถไฟ รถไฟมาบังผม
กูไม่อยู่ไง มัน
มาแล้วเหมียวสวัสดีครับคุณเมโลดี้
ไหน
พร้อมละ
มันเนี่ย
ผมพร้อมเละ กี่ตัวพี่นัท3ตัวเลยปะ
ใช่
หลังคาเหรอหรือว่าไงอะมองไม่เห็น
อยู่ ยิงไม่โดนเว้ย ตรงเนี้ย
อ๋อโอเคเออยิงให้เจ็บหน่อยได้ปะตัวนึงเอากอแตกเลยก็ได้
ไม่โดนเลยอะมันหลบแบบดิจิตอลมากเลย
ขอตัวนึงขอกอแตกตัวนึงไอ้วังคีตรงนี้ได้ปะวังคีตรงม้าผมได้ปะเอาให้น็อกได้ปะ
มันไม่โดนอะมันหลบแบบ
มันวิงแมนไงเออมันวิงแมนเข้าใจฟิลอยู่มันเคลื่อนที่แบบ
แล้วไอ้รถไฟก็มาไปไปมา
แค่ถ้ายิงก่อแตกโอกาสน็อกหน้าเยอะนะผมพูดเลย
อ่ะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยใจเย็น
นี่ตอนนี้ตัวให้ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
มันหลบแบบ
คุณเป็นเมนสไนคุณนัทคุณต้องยิงไว้ ผมรอ
ก่อแตกแล้วก่อแตกเข้าเลยก่อแตกแล้ว
เออแค่นั้นเองฮัลโหล ผมก็รอช็อตนี้อยู่ ก็แตกก็แตก
ไลฟ์ไลน์ก่อแตก ไลฟ์ไลน์น็อก กระสุนหมด พูดเลยกระสุนหมดพอดีเลย แป๊บนึงนะกระสุนหมด โอ้ยใช้ปืนอะไรไปเนี่ย
ไม่เหลือใช่ไหม
เหลือไอ้ฝั่งนู้น อ้าวไม่เหรอ
ที่ใหม่ที่ใหม่
เจอกันเจอกันคุณนัทเจอกัน
ที่แจม โอ้โหย
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมไม่รีเซ็ตกันนะ
ทำไมอะทำไมต้องมาแจมตลอดเลยอะ
มันต้องมาแจมตลอด
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
เขามาจากไหนทำไมเขาแบบ เขามายิงคุณแบบนั้นนะผมไม่เข้าใจคุณมากเลย
ไอ้ เขาเห็นเรากำลังยิงอยู่เขารีบมาเลย
ไม่
วาคิลี่หนึ่ง ผ่าหนึ่งนะ ที่ใหม่มา
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหถามจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
ยากจริง ยากจริงคุยกิน
ยุงเหรอ
น่าจะมาเก็บเพื่อนมั้ง คิดว่ามาเก็บเพื่อนเหรอ
ว่าเขาพ่นยุงเหรอตรงนั้นนะ
เออคุณอยู่ ก็ดีกันธรรมดาใช่ใช่ใช่ ไอ้มังกรอแล้วพี่นัท
ฮะ
มังกรอแล้วพ่นยุง
นั่นน่ะ <laughs> ตรงนั้นน่ะ
พ่นยุงชัวร์
เอาไม่เคยเหรอก็ตางเขตอะมันพ่นยุงในซอยบ้านเราอะควันแบบนี้เลย เลือดเลือด
<laughs> เกือบแตกพี่นัทเกือบแตกก็ไม่ได้เล่นบอกเลย
เลือด
ก็ไม่ได้เล่นบอกเลย เอาวะช็อตนี้ เกือบตาย บอกเลยว่าเกือบตาย เกือบไม่ได้เล่นบอกเลยคุณ เกือบไม่ได้เล่นช็อตนี้ จะได้วะจะได้เก็บพี่นัทไม่ทันโคตรเซ็งเลย
ผู้ชมที่ดี
ใช่ปะ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปเอาป๊อปคอร์นเข้าไมโครเวฟแล้วมั้งมานั่งกินดู
ฮัลโหล ไม่ผมเปิดยังวะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ผมปิดไมค์เหรอวะ ผมปิดไมค์เหรอเมื่อกี้ผมปิดไมค์แล้วผมไม่มีใครตอบเลย
เออ สอง
นะ ว่าอะไร
พูดเริ่ม สวยนะ
พี่กรณ์พี่สมัครไอดีอันนั้นใช่ปะไอดีสำรองใช่ปะ
อ่า
เออดีละดีละ ผมก็จะเอาไอดีนี้ไปเล่นกับพี่นัทด้วยไง
โอเค
ใช่ปะ ไม่ได้แบบชิวๆไงอุ้ย first aid มีแค่นี้เหรอวะ
พรุ่งนี้ผมหยุดอ่ะ
มันจะเป็นชื่อกูแล้วก็
โอ้โหวงโคตรไกล
ถั่วเลย ไปเก็บ
พอไหมน่ะ
พรุ่งนี้เราจะไป Master กัน
อะไรนะ
พรุ่งนี้เราจะไปมาสเตอร์
โอ้ยจะไปมาสเตอร์วะซานออกจากไดสีให้ได้ก่อน
เออคอยดูพรุ่งนี้บอกให้ดู
สองคนเหรอเราดูเหรอเราหรือว่าเอาจีนัทไปด้วย
ดีเคพี่เลยครับ
เอาทีมไปด้วยทีมไปด้วย
คุณมีตายแล้ว
ไม่มีคนเพิ่งเอาไอ้ดอกไปวะ
จะขึ้นในสามอยู่แล้วเล่นไปสองเกมแชมป์เกมหนึ่งที่สองเกมหนึ่ง
อ๋อเหรอ เอาเกินเอาเกินโซโล่เหรอ
เออ
เอาว่าเข้มข้นกว่านี้ ไม่เข้มจริงทำไม่ได้ ทำไมทีมทำไมพี่เล่นโซโล่วะยิงดูแลดูง่ายวะทำไมกูเล่นแล้วกูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แม่ง เจอแต่พวกแบบผีบ้าผีบอไม่เล่นเองมันก็เล่นได้มีแต่แบบตั้งแต่อารมณ์ไม่แบบว่าแบบแบบมีแต้มแล้วแบบอยู่ดีเพื่อนไม่หิวคิวแม่งไม่แตกอะไรเงี้ยผมก็แบบหมดคำจะพูดเลยจากแค่จะบวกก็เยอะแม่งไม่บวกเลย
เล่นเอง มัน ไม่รู้อ่ะ
มันเดือมันเดือ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
เออ
ให้สองแป๊บให้สองแป๊บเลย
บางทีก็เกี่ยวกับทีมด้วย
มันเล่นคนเดียวยากกว่าแล้ว
ถ้าบอกมันรู้กันก็ดี
เออ
ครับผม ขอบคุณบาส ครับผม
อ่ะเพื่อนตายเลย
ไปช่วย
เพื่อนตายเลย
เพื่อนใจวงเพื่อนไม่ม
โอ้
ี
ผมก็นึกเพื่อนโดนยิง
เพื่อนไม่มีปฐมพยาบาล
<laughs> นึกว่าเพื่อนโดนยิงผมหันมาเอ้าน็อก ว่าผมก็ยังยิงแค่เจบีตัวเดียวนะ
กูโคตร
ผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ทำไมวงมันหนีได้จ้าหาเข้าด้วยนะหัวฉี่เหมือนกัน
อ่ะ ได้เหรอ
ปากไป
สายเดียวกันเลยใช้ท่อเดียวกัน
เดี๋ยวไม่เก็ต
<laughs>
<laughs> หยอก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  เฮ้ยตรงนี้ป่ะเพื่อนเออ เอาได้เพื่อนเอาได้ เอา
เดี๋ยว
เอาวะ มาวะ
เฮ้ยดูอะไรเรื่องคุณ
ขึ้นแล้วเนี่ย
เอาไปก่อน เออ
<coughs> เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วเกมหน้าถ้าแชมป์อ่ะพี่นัทอ่ะ
เว้ย ได้ยินเสียง พี่นัทกี่คิวไม่ได้คิวเมื่อกี้ผมไม่ดูพี่นัทได้คิวไหมอะ ไม่ได้คิวหรือเปล่า
ได้สองแต้มมั้ง
ฮะพี่นัทได้สองเหรอโอ้ก็โอเคแล้ว ที่สามก็บวกก็40แล้วมั้งพี่นัทขาดเท่าไหร่200เหรอเลื่อน100กว่าไม่เยอะมั้งผมจำได้
เออ200กว่า
200เหรอโอ้ อาจจะอีกตาหนึ่งต้องอีกตาหนึ่งอะ
เออ ได้อีกตาต้องอีกเกมหนึ่ง
ไม่อีกเกมหนึ่ง
เกมนี้ก็น่าจะบวกแค่80เองมั้งเพราะว่าตายไวอ่ะ
เออ 60 70 80
ไม่ถึงหรอก ไม่ถึง บวกแปดเปล่า
ถึง ถ้าแชมป์อ่ะ
เออค่าแชมป์ <laughs> คือทุกอย่างอยู่
ในเคเบิล แชมป์แล้ว
เอ้าเลยไอ้เหี้ยเลยได้ไงวะ <laughs> กูไม่อยากเล่นเคเบิลตรงนี้แหละสัตว์ อะไรเพื่อนจะไปไหน
สวัสดีค่ะคุณเฮล
โอเคตายที
ถ้าจะเล่นกับพี่นัทพี่ต้องไปปั้นรหัสไก่ให้มันขึ้นโกอ่ะ
ผมลืมเปิดกล้องแป๊บนึง
อ้าวจบแล้วเฮีย
โอ้โหตัวที่หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยว ที่หนึ่งเฉยวันนี้
บวก300แล้วเปล่า
อะไรวะ my cable is fuck up คืออะไรวะมันจะพูดว่าอะไรวะพี่แปลให้ฟังหน่อยผมรู้พี่เก่งอังกฤษ
ใคร
นี่ไงมันทีมมาเนี่ยทีมเรา
ผมไม่เก่งอังกฤษ
<laughs>
<laughs> มังกร
โอ้เจ็บไปน้อง
ยิงได้ไงอ่ะ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ยิงมั่วๆเมื่อกี้ ยิงมั่วๆก็จะถามเลยผมก็ยิงมั่วกะมั่วมากเลย ไปนี่ไปนี่ได้ไป tower นี่นะ
เดี๋ย ว ถ้าเขา ปืนเพนบอลเหรอสาดมาขนาดเนี้ย
ไปไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ อยากขึ้นไปแล้วครับ
ช้ามา คุณ ไปไป เออนั่น
รู้มันรู้
รู้เลยไม่กล้ายืนนานเลย
เออ หลบแบบ
ขอปั๊ม damage น้อยจาน ได้ค้อน4,000ฮัลโหล
เล็งตัวเลย
เล่นตัวเหรอไม่ต้องเล่นเผื่อจังหวะนี้ระยะนี้
ดูมันดิยึกนั่งยึกนั่ง
กะบอกกะ อันนี้เคเบิลไม่เป็นเลยกะระยะเคเบิลไม่เป็นนะน่ายิงมา
แต่
เนี่ย
โซโล่อีกแล้วเหรอพี่แนทแนทตายแล้ว
ยังไม่โดนเลย
ปั๊ม damage อะยิงยัดตัวถ้าปั๊ม damage
คุณบาสผมตายแล้วผมให้น้องแบก <laughs> นี่คือน้องให้น้องมาแบก
อ๋อจะเอา damage เหรอ ต้องหายิงเคเบิลบ่อยๆเลย
skill ผม
ผมตายตั้งแต่ต้นเกมแล้ว
โอเค145มาละ
ว้าว
โอ้1,900วะ เฮ้ย เออรู้ว่ะ thank you เพื่อนกูเยอะอยู่ <laughs> กำท่าเก็บไปกันแหละ
เปลี่ยนนะ
โอ้จะได้ไอ้ดอกไม่มีแถวนี้เลย
ชิล ครับไม่เป็นไรมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้แหละแรงอะ
กระสุนหมดแล้วมั้งตอนนี้
อยู่ไปเฮฟูรูแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นัดเหรอนัด
เพื่อนรู้งาน
ไปอยู่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วคุณปาล์ม <laughs> สวัสดี เห็นเห็ดจริง
ถ้าปล่อยไม่อยู่
ผมไม่ชอบเห็ดหูหนูอ่ะ เอาเห็ดหอมได้ไหมผมบอกไปแล้ว
เดี๋ยว
ผ่านของเล่นอย่างเงี้ย
แต่ขึ้นแพ้แล้วไม่ลงนะ มันไม่น่าจะลงแล้วแต่พอแพ้แล้วมันก็อยู่ที่เดิม
เราเป็นบล็อกมันก็เปลี่ยนไม่ เรื่องเราผมเปลี่ยนเรื่องต่อหรือมันก็เป็น
ยังดอกเพื่อนดอกไหมอ่ะ อ๋อ
เรื่องแผนคือจอดอยู่เนี่ย
โอ้สรุปเน็ตตัวเองแรงกว่าเน็ตโรงแรม
เน็ตโทรศัพท์มันเหรอ ดอกทำไมเพื่อนโอ้ย
อืม
รู้เพื่อนอยากรู้ไปช่วยอย่าว่าเพื่อน
ไม่เป็นไร มันมี skill นี่ไงมันโกง
สองสอง สองหรือสาม
33ไม่32
เฮ้ยมีความรู้นะเดี๋ยว
โอ้เสียดายจัดเลย
สองแหลมแหลมเอาดิเอาดิแหลมอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวข้อมูลก็ข้อมูลนี้
เฮ้ยแล้วข้อเหลือลงช่วย ไม่ผมว่าจะมายิงกดเฉย ยิงให้เปลืองยาเฉยเดี๋ยวเรา101จะน็อก
เรื่องไหนที่
ทอดแล้ว48เพื่อน กูบอกเลยถ้ามีระเบิดนะ
แล้วที่หนึ่งตัวอะไร
ต้องของมันต้องเยอะแค่ไหนกระเป๋าทองก็ไม่พอ <laughs> เออ
อ้าว โอ้กูแพ้ละเย็ดแม่ โอ้จาน จาน
กูโกงเปิดประตูไม่ได้แค่ไหน
เก่งแล้ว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 
เพื่อนโดนอะไรอ่ะเพื่อนไปวัดอะไรอ่ะเพื่อนไปวัดเหรอ
ใช่ตีนู้นก็ safe เกินคนเยอะกว่า
เพื่อนเหลี่ยมอะไรเพื่อนโดนสามกระบอกเหรอผมไม่รู้อ่ะ เข้ามาด้วยกันด้วย
แข็ง
เอ้ยเดี๋ยวผมปิดร้านก่อนพี่นัทเล่นรอเลยก็ได้นะ
นะคะ
เออ ปวดกู
ให้จองที่ไว้ให้ไหม
แล้วก็ปิดแป๊บเดียวปิดแป๊บเดียวก็มา
โอเค
ปิดไม่นานแค่เท่าไหร่สองแต้มได้อยู่มั้ง